สำนักงานเกษตรอำเภอบางแก้ว ใช้ระบบส่งเสริมการเกษตร เป็นกลไกในการขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรแปลงใหญ่กล้วยหอมทองอำเภอบางแก้ว โดยเน้นการฝึกอบรม จัดเวที และเยี่ยมเยียนกลุ่มเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้ดำเนินงานได้มีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์ต่อการทำงานในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี ระบบส่งเสริมการเกษตร ที แอนด์ วี System ประกอบไปด้วย ห้า องค์ประกอบ การถ่ายทอดความรู้ Training ถ่ายทอดความรู้โดยมุ่งเน้นการสร้างกระบวนการเรียนรู้ พัฒนากลุ่มองค์กรทั้งด้านสมรรถนะวิชาการ การเยี่ยมเยียน Visiting ติดตามเยี่ยมเยียน เข้าร่วมประชุมอย่างต่อเนื่องเพื่อร่วมแก้ไขปัญหา รวมทั้งประสานงานบูรณาการการทำงานของทุกภาคส่วน การสนับสนุน Supporting มีการสนับสนุนองค์ความรู้ในด้านการพัฒนาผลผลิต การจัดการฟาร์ม การจัดการหลังการเก็บเกี่ยว การพัฒนาผลผลิตให้ได้มาตรฐาน จี เอ พี การทำการเกษตรโดยใช้หลักการตลาดนำการผลิต และเป็นที่ปรึกษาแนะนำกลุ่มด้านการทำสนธิสัญญาซื้อขายกับต่างประเทศ รวมถึงมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ข่าวสาร องค์ความรู้ ความสำเร็จของกลุ่ม กับสื่อมวลชน วิทยุ หนังสือพิมพ์ และช่องทางออนไลน์ต่างๆ การนิเทศ Supervision ติดตามการดำเนินงานของกลุ่มเพื่อให้ข้อเสนอแนะในการจัดจำหน่าย การรวบรวมผลผลิต การลงหุ้น รวมถึงติดตามการจัดการแปลงตามมาตรฐานพืช จี เอ พี การจัดการข้อมูล Data Management ร่วมจัดเวทีนำข้อมูลไปวิเคราะห์ สังเคราะห์ ศักยภาพการผลิตของกลุ่ม เพื่อวางแผนการจัดการพื้นที่ปลูก วางแผนคาดการณ์ผลผลิตออกสู่ตลาดล่วงหน้า รองรับความต้องการของตลาด จากการนำระบบส่งเสริมการเกษตรหรือ ที แอนด์ วี System มาใช้ในการขับเคลื่อนกลุ่มแปลงใหญ่กล้วยหอมทองอำเภอบางแก้ว ส่งผลให้เกษตรกร มีการรวมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนและกลุ่มแปลงใหญ่ และมีการบริหารจัดการกลุ่มที่เข้มแข็ง มีสมาชิกเริ่มแรกจำนวน สามสิบ ราย พื้นที่ เก้าสิบ ไร่ ซึ่งปัจจุบันมีสมาชิกเพิ่มขึ้นเป็นจำนวน สามสิบห้า ราย มีศักยภาพสามารถเป็นต้นแบบให้เกษตรกรในพื้นที่หันมาปลูกกล้วยหอมทองคุณภาพ เพื่อจำหน่ายสร้างรายได้ โดยใช้หลักการตลาดนำการผลิต สู่การจัดการสมดุลสินค้าเกษตร สร้างเสถียรภาพด้านราคาแก่สมาชิกอย่างมั่นคง